เฮ้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่กับช่อง FristPPvip กันอีกแล้ว หายหน้าหายตากันไปกับเรื่องแบบนี้เลยนะ วันนี้เราจะมารีวิวขนม3ตัว เนี่ย ตัวนี้จะเป็นไส้กรอก กัมมี่ไส้กรอกนะครับ1ถุงจะมี2ชิ้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเยลลี่องุ่น ปอกเปลือกนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชา เราจะขึ้นรูปให้ทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับรายการ นะ มาเริ่มกันเลยนะ โอ๊ยเก้าอี้มันไม่ตรงอ่ะ โอเค ตัวแรกก็ที่เราจะกินเป็นน้ององุ่นนะ น้อง เรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เราจะขึ้นรูปร้านให้นะครับ เหนียว นุ่ม ไม่เหนียวไม่นุ่มมากเกินไปละมุนปาก อร่อย หวานในพอดีพอดีนะฮะ ไม่ได้หวานมากนะ ไม่ได้หวานแบบทะลุโลกแบบเหมือนกินน้ำตาลนะฮะ คือรูปร้าน ปิ้ง ครับตรงนี้นะรูปร้านตรงนี้ ก็ได้ฮะอย่าลืมไปหาตามกันร้านนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นร้านเดียวกับร้านของน้ององุ่นนะครับ ขึ้นรูปไปเลยปิ้ง โอเค แกะกัน อะไร ฮะ ไส้กรอก2ชิ้น2ชิ้น มาลองแกะชิ้นแรกกัน ลองไปก่อน แกะยากอะ ขยะตก ทำไมแกะยากขนาดนี้ขนมเด็กจริงปะเนี่ย โอ้ยเจ็บ
วันนี้เขาใช้ฟันเลยนะครับ เอากัด เอาไม่ได้ครับ แกะไม่ได้ครับ เอากัดกัดเข้าไปครับ
โอ้กัด
กัดเข้าไปครับ กัดเข้าไป เอากัดเข้าไป
กัดไม่ได้ กัดไม่ได้
แบ่งบอกครูว่า กัดเข้าไปครับ
กัดแล้ว ผู้เด็กเกอร์เขาทำมาเหมือนมาก เหมือนนะ นี่เหมือนนะเหมือนนะ นี่ฮะ กินกันกินข้างใน น้องถ้าเกิดน้องซื้อไปแล้วน้องกินพลาสติกทั้งอันนี้ไม่ได้นะมันคือพลาสติกนะน้องนะ เนื้อข้างในมันกินได้นะแต่ข้างนอกมันกินไม่ได้นะน้อง
รสชาติเป็นไงครับ
เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไส้กรอกบูดเหรอ
เออใช่เหมือนไส้กรอกบูดใช่อันนี้เหมือนจริง อันนี้เหมือนจริงเหมือนไส้กรอกบูดดู แต่ว่าเขาทำมาดีนะเขาทำเหมือนมากเลยนะ
เหมือนแต่มีอย่างเดียวคือไม่ได้ย่าง
อร่อยคือความอร่อยอ่ะให้แค่5เออให้5
ไส้กรอกบูด
แตกต่างจากไอเนี้ย อันนี้ให้10เลยนะ
อันนี้ไส้กรอกเนี่ยเขาเก็บมากี่ปีแล้ว
10 ล้านไป
โอ้โห เอาไปทิ้งเถอะ น้ำกินไม่ขึ้นครับน้อง นี่คือความว่าง่ายของเขานะครับถ้าไม่มีที่ล้างมือเขาก็แบบล้างมือกับแก้วครับ
อีกอันหนึ่ง เราจะให้ผู้โชคดีของเรามาเข้ามาในกล้องเลยมาเลย ผู้โชคดีเราจะได้อันนี้นะเป็นไส้กรอกที่เหี้ยมากที่สุดที่ผมเคยกินนะ
กินเลย
แต่รสชาติมัน จริงๆนะ
ตอนนี้เขาคงไม่ฉลาดนะครับแทนที่จะไปยืมกรรไกรคนข้างๆเขาก็ไม่ไปดีครับ
เอ๊ะเขามีขายผัก
บ้าหรือเปล่า
เขามีขายผักผงอบชีสด้วย
หรือว่าเขาให้เอาไปทอดหรือเปล่า หรือเขาให้เอาไปทอดแล้วกินใช่ไหม หรือมันเนื้อเหรอ
อย่าทอดเลยแค่แกะพลาสติกมึงยังแกะไม่ได้เลย
หมดลองกัน หมดยัง
บอกว่าไม่อร่อยแต่แม่งกินหมดทั้งวัน
หมดจริงๆมากินล้างคอกันหน่อยนะฮะ คือขนมสองอย่างนี้ที่ผมรีวิวไปสองอย่างเนี่ยอยู่
คือกินอันนี้ทีเข้าห้องน้ำเนี่ย
โอ้ขี้แตกแน่ <laughs> ผมจะขึ้นหน้าร้านให้นะครับตรงนี้ มา ชิ้นสุดท้าย
ก่อนนะครับ
ลองกินดู
อันนี้เคยกินแล้วนะเป็น
เข้ามาเข้ามา
อันนี้ชายแท้นะครับชายชาตรี
องุ่นปอกเปลือกได้อันนี้
ค่อยปอกเปลือกปะ
มันปอกเปลือกได้นะ
กูนึกว่ามันเป็นพลาสติกแล้วกินไปทั้งหมด
นี่อันนี้นะปอกเปลือก
อ๋อ
นี่มันก็จะมีเปลือกกับ
กินเปลือกได้แล้วก็กินไอ้เหี้ยนี้ได้กูขอกินหน่อยนะ
จะกินเปลือก แล้วก็อันนี้กินได้
นี่มันเป็นองุ่นปอกเปลือกนะผมไม่รู้วิธีกินนะ แต่ตอนแรกผมเห็นว่า เยลลี่ปอกเปลือกผมก็ไม่เข้าใจว่ามันปอกเปลือกยังไงเพราะมันก็เป็นเยลลี่ธรรมดา โอเค เรามาล้างคอกับ
โอเคตอนนี้ชายชาตรีจะดื่มน้ำแล้วนะครับ
ชายชาตรีจะแดกน้ำนะ <laughs> เราจะขึ้นหน้าร้านให้ ปิ้ง ปัญญาอ่อนแต่อร่อยนะ ผมกินไปแล้วนะ เนี่ยหายไปครึ่งนึงแล้ว เออนะเพิ่งรู้ตัวว่าจะทำคลิปเนี่ย เออ
คือทุกคนไอ้ของที่เขาให้5ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าไม่อร่อยแต่เขาแม่งกินหมดเลยดูนี่
ไอเนี่ย ไอเนี่ยที่ผมบอกว่าให้5ผมกินหมดเลย
ใครที่วางไว้ตรงนู้นนะคะคือย้ายมาตรงนี้ละ
โอเคครับ อย่าลืมไปตำกันนะครับ ที่หาดใหญ่วิลเลจ บ๊ายบาย
ไปอะไรนะไปตำเหรอ?